Warp Sonic หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Mirror Twist Sonic นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามี Twist Sonic อยู่ในชื่ออย่างนี้ ก็มีหลายอย่างของท่านี้ที่คล้ายๆกับท่า Twist Sonic เลยนะครับ ก็คือท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ฝึกได้ง่าย ต้องการพื้นฐานเพียงแค่ท่าชาร์จท่าเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังใช้ในคอมโบได้ดี แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานของท่า Double Charge ท่าควงต่อเนื่องยอดนิยมอีกด้วยครับผม ทำให้หลายคนที่ฝึก Twist Sonic เรียบร้อยแล้ว ก็มักจะฝึกท่านี้ต่อทันทีเลย ส่วนใครที่ยังทำ Twist Sonic ไม่ได้ สามารถกลับไปดูคลิปสอนที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ได้เช่นกันครับผม การฝึกท่า Warp Sonic นั้น เริ่มต้นเราจะจับปากกาที่ 1 2 แบบนี้ หรือก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบปากกาไว้แบบนี้ครับผม โดยให้เหลือปากกาฝั่งหน้ามือเยอะกว่าฝั่งหลังมือสักเล็กน้อยนะครับ ถัดมาเนี่ยเราจะทำท่าชาร์จที่ตำแหน่งนี้ครับผม โดยเมื่อทำท่าชาร์จไปได้ประมาณรอบนึงแล้วเนี่ย ให้เราหุบนิ้วนางลงมา แล้วก็ส่งปากกาไปที่นิ้วนาง พร้อมกับดันนิ้วนางขึ้นมารับปากกาที่นิ้วนางกับนิ้วกลาง หรือก็คือตำแหน่ง 2-3 แบบนี้นะครับ ทวนกันอีกรอบนะครับทำท่าชาร์จให้ได้ประมาณรอบหนึ่ง แล้วก็หุบนิ้วนางลงมา หลังจากนั้นก็ส่งปากกามาที่ตำแหน่ง 2-3 โดยในจังหวะส่งปากกานั้น สามารถหุบนิ้วชี้ลงเพื่อให้ปากกาไม่ติดนิ้วชี้ได้เช่นกันครับผม หลายคนเห็นแบบนี้แล้วอาจจะสงสัยว่าท่านี้เนี่ยมันก็แค่ทำท่าชาร์จแล้วก็ pass ลงมาหรือเปล่า ซึ่งก็ถูกครับผม แต่ไม่ทั้งหมดซะทีเดียว เพราะจริงๆแล้วทั้งท่า Twist Sonic แล้วก็ Warp Sonic นั้นเป็นท่า pass แบบหนึ่งครับ แต่มันก็คือการทำท่า pass ร่วมกับท่าชาร์จ และก็คือทำ pass โดยให้ปากกาเนี่ยหมุนขนานกับฝ่ามือนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่ Warp Sonic จะแตกต่างกับท่า pass ธรรมดาก็คือ ท่านี้นั้นปากกาจะหมุนขนานกับฝ่ามือแล้วก็หลังมือครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือปลายปากกานั้นจะอยู่ชิดกับฝ่ามือแล้วก็หลังมือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง จะแตกต่างจากท่า pass ธรรมดาจาก 1-2 ลงมา 2-3 เพราะเนื่องจากท่า pass ธรรมดานั้นปากกาจะหมุนตั้งฉากกับฝ่ามือครับผม ทำให้ท่า Warp Sonic นั้น ถ้าหากเรามองจากตำแหน่งฝ่ามือเนี่ย เราจะเห็นปากกาหมุนเป็นวงกลมได้ครับ ในขณะที่ท่า pass นั้น ถ้าหากเรามองตรงๆไปที่ฝ่ามือนั้น เราจะไม่ค่อยเห็นปากกาหมุนเป็นวงกลมสักเท่าไหร่ครับผม ดังนั้นอย่าลืมเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับท่า Warp Sonic ก็คือ การพยายามทำให้ปากกาหมุนโดยขนานกับฝ่ามือแล้วก็หลังมือครับ สำหรับใครที่ฝึกท่า Warp Sonic ได้คล่องแล้วอยากจะลองท่า Warp Sonic Reverse นั้น วิธีการฝึกก็คล้ายกันเลยครับผม โดยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าท่า Warp Sonic Reverse นั้น เราจะเริ่มจับปากกาจากที่ตำแหน่ง 2-3 ก่อนครับผม หรือก็คือใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางจับปากกาแบบนี้ ตำแหน่งการจับปากกาคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือให้ปากกาเนี่ยเหลือที่ฝั่งหน้ามือมากกว่าฝั่งหลังมือเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำท่า Charge reverse แล้วส่งปากกาไปที่ตำแหน่ง 1-2 โดยการหุบนิ้วชี้ลงมารับปากกานั่นเองครับ สำหรับคนที่ฝึกท่า Warp Sonic และ Warp Sonic Reverse ได้คล่องแล้ว อยากจะพลิกแพลงแบบอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยสามารถลองทำแบบเปลี่ยนตำแหน่ง ลงไปที่ตำแหน่ง 3-4 ก็คือลงไปถึงนิ้วก้อยดูก็ได้ครับ และเช่นกันว่าก่อนหน้านี้เราฝึกแบบหงายมือมา ท่านี้ก็ยังสามารถทำแบบคว่ำมือได้อีกด้วยครับผม ยังไงก็ขอแนะนำให้ลองฝึกหลายๆแบบดูนะครับ Warp Sonic นั้นก็เช่นเดียวกับท่า Twist Sonic เลยก็คือเป็นหนึ่งในท่าที่สามารถฝึกได้ไม่ยาก แล้วก็มีประโยชน์ในการต่อคอมโบอย่างมหาศาลเลย อีกทั้งยังเป็นท่าพื้นฐานสำหรับการทำท่า double charge อีกด้วยครับผม ดังนั้นจึงเป็นหนึ่งในท่าที่ไม่อยากให้หลายๆคนข้ามไป อยากให้ลองฝึกให้ได้คล่องดูครับ และเช่นเคยสำหรับการฝึกควงปากกาก็คือ สิ่งสำคัญคือการฝึกอย่างต่อเนื่อง ฝึกอย่างสม่ำเสมอครับผม ครั้งแรกๆที่ลองทำดูอาจจะยังทำไม่ได้ในทันที แต่ถ้าหากฝึกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ฝึกทุกวันทุกวัน เดี๋ยวก็จะค่อยๆทำได้ขึ้นมาเองครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ การฝึกท่า Warp Sonic นั้น เริ่มต้นเราจะจับปากกาที่ 1-2 แบบนี้ หรือก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางหนีบปากกาไว้แบบนี้ครับผม โดยให้เหลือปากกาฝั่งหน้ามือเยอะกว่าฝั่งหลังมือสักเล็กน้อยนะครับ ถัดมาเนี่ยเราจะทำท่าชาร์จที่ตำแหน่งนี้ครับผม โดยเมื่อทำท่าชาร์จไปได้ประมาณรอบนึงแล้วเนี่ย ให้เราหุบนิ้วนางลงมา แล้วก็ส่งปากกาไปที่นิ้วนาง พร้อมกับดันนิ้วนางขึ้นมารับปากกาที่นิ้วนางกับนิ้วกลาง หรือก็คือตำแหน่ง 2-3 แบบนี้นะครับ ทวนกันอีกรอบนะครับทำท่าชาร์จให้ได้ประมาณรอบหนึ่ง แล้วก็หุบนิ้วนางลงมา หลังจากนั้นก็ส่งปากกามาที่ตำแหน่ง 2-3 โดยในจังหวะส่งปากกานั้น สามารถหุบนิ้วชี้ลงเพื่อให้ปากกาไม่ติดนิ้วชี้ได้เช่นกันครับผม หลายคนเห็นแบบนี้แล้วอาจจะสงสัยว่าท่านี้เนี่ยมันก็แค่ทำท่า Charge แล้วก็ pass ลงมาหรือเปล่า ซึ่งก็ถูกครับผม แต่ไม่ทั้งหมดซะทีเดียว เพราะจริงๆแล้วทั้งท่า Twist Sonic แล้วก็ Warp Sonic นั้นเป็นท่า pass แบบหนึ่งครับ แต่มันก็คือการทำท่า pass ร่วมกับท่า Charge และก็คือทำ pass โดยให้ปากกาเนี่ยหมุนขนานกับฝ่ามือนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่ Warp Sonic จะแตกต่างกับท่า pass ธรรมดาก็คือท่านี้นั้นปากกาจะหมุนขนานกับฝ่ามือแล้วก็หลังมือครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือปลายปากกานั้นจะอยู่ชิดกับฝ่ามือแล้วก็หลังมือมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเอง จะแตกต่างจากท่า pass ธรรมดาจาก 1-2 ลงมา 2-3 เพราะเนื่องจากท่า pass ธรรมดานั้นปากกาจะหมุนตั้งฉากกับฝ่ามือครับผม ทำให้ท่า Warp Sonic นั้นถ้าหากเรามองจากตำแหน่งฝ่ามือเนี่ยเราจะเห็นปากกาหมุนเป็นวงกลมได้ครับ ในขณะที่ท่า pass นั้นถ้าหากเรามองตรงๆไปที่ฝ่ามือนั้นเราจะไม่ค่อยเห็นปากกาหมุนเป็นวงกลมสักเท่าไหร่ครับผม ดังนั้นอย่าลืมเลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับท่า Warp Sonic ก็คือการพยายามทำให้ปากกาหมุนโดยขนานกับฝ่ามือแล้วก็หลังมือครับ สำหรับใครที่ฝึกท่า Warp Sonic ได้คล่องแล้วอยากจะลองท่า Warp Sonic Reverse นั้น วิธีการฝึกก็คล้ายกันเลยครับผม โดยจะแตกต่างกันตรงที่ว่าท่า Warp Sonic Reverse นั้น เราจะเริ่มจับปากกาจากที่ตำแหน่ง 2-3 ก่อนครับผม หรือก็คือใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางจับปากกาแบบนี้ ตำแหน่งการจับปากกาคล้ายๆกันเลยครับ ก็คือให้ปากกาเนี่ยเหลือที่ฝั่งหน้ามือมากกว่าฝั่งหลังมือเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำท่า Charge reverse แล้วส่งปากกาไปที่ตำแหน่ง 1-2 โดยการหุบนิ้วชี้ลงมารับปากกานั่นเองครับ สำหรับคนที่ฝึกท่า Warp Sonic และ Warp Sonic Reverse ได้คล่องแล้ว อยากจะพลิกแพลงแบบอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยสามารถลองทำแบบเปลี่ยนตำแหน่ง ลงไปที่ตำแหน่ง 3-4 ก็คือลงไปถึงนิ้วก้อยดูก็ได้ครับ และเช่นกันว่าก่อนหน้านี้เราฝึกแบบหงายมือมา ท่านี้ก็ยังสามารถทำแบบคว่ำมือได้อีกด้วยครับผม ยังไงก็ขอแนะนำให้ลองฝึกหลายๆแบบดูนะครับ Warp Sonic นั้นก็เช่นเดียวกับท่า Twist Sonic เลยก็คือ เป็นหนึ่งในท่าที่สามารถฝึกได้ไม่ยาก แล้วก็มีประโยชน์ในการต่อคอมโบอย่างมหาศาลเลย อีกทั้งยังเป็นท่าพื้นฐานสำหรับการทำท่า double charge อีกด้วยครับผม ดังนั้นจึงเป็นหนึ่งในท่าที่ไม่อยากให้หลายๆคนข้ามไป อยากให้ลองฝึกให้ได้คล่องดูครับ และเช่นเคยสำหรับการฝึกควงปากกาก็คือ สิ่งสำคัญคือการฝึกอย่างต่อเนื่อง ฝึกอย่างสม่ำเสมอครับผม ครั้งแรกๆที่ลองทำดูอาจจะยังทำไม่ได้ในทันที แต่ถ้าหากฝึกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ฝึกทุกวันทุกวัน เดี๋ยวก็จะค่อยๆทำได้ขึ้นมาเองครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ